ด้วยไม่มีเส้นทางใดให้ยึดถือ ด้วยไม่มีความมั่นคงใดไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยไม่มีความสำเร็จใดให้ยึดถือในทางโลก ข้าจึงถือวิชาดาบเป็นแหล่งพึ่งพิงสุดท้าย โครงกรมังกรชลาเซกิชูไซ ที่ข้ายึดไว้ย้ำเตือนใจให้ฝึกฝน พ่ายแพ้ก็ฝึกฝนตน ชนะก็ฝึกฝนตน ฝึกฝนจนดาบในมือตัดทิ้งทุกอย่าง อ่อนแอข้าต้องฝึกฝนให้เข้มแข็ง เข้มแข็งข้าต้องฝึกฝนให้อ่อนโยน เพื่อให้วิถีดาบของข้าอยู่เหนือคำวิจารณ์ของผู้คนและอยู่เหนือคำชื่นชมหรือเหยียดหยาม เพราะจิตใจที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็งมิอาจเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ทุกสิ่งล้วนเกิดมาจากการทุ่มเทและฝึกฝน ข้าฝึกฝนจนทนทานกับความเปลี่ยวเหงา ทุกคืนจึงมีแต่ข้าและเงาตำรากับโคมไฟ ร้อยพันตำราและอักษรได้นำข้าย้อนเวลาหวนกลับไปผ่านพบกับความคิดที่ยิ่งใหญ่ของนักปราชญ์โบราณ ได้พบกับความคิดที่ยิ่งใหญ่ของนักปราชญ์โบราณ จงจนกลางวันหรือค่ำคืนข้าไม่อาจรู้ ฤดูกาลหรือปฏิทินไม่มีความหมาย สามปีที่ปราสาทกระเรียนขาวทุกเรื่องราวในตัวข้าได้เปลี่ยนไป เพียงแต่รักที่มีอยู่ในใจไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเจ้าคือคนที่ข้าปรารถนา แต่เส้นทางที่ข้ากำลังจะมุ่งไป มันไม่อาจจะมีผู้ใดมาเดินร่วมทาง ข้าจึงใช้ดาบตัดทุกสิ่งทิ้ง แม้รักจริงจากคนรักข้าอภัยให้ข้าโดยโอสินยกโทษให้ข้าที เพราะชีวิตนักรบอย่างข้าเกิดในตอนเช้า แต่ไม่อาจล่วงรู้ชะตากรรมในยามเย็น ดวงดาวที่พราวพร่างบนฟ้าประกายจันทราสาดแสงส่อง ในมือข้าจึงมีเพียงดาบเดียว ใจข้ามีเพียงความเดียวดาย ข้ายอมโดดเดี่ยวเพื่อดาบเดียว อย่างเด็ดเดี่ยว แม้เดียวดาย ขอบคุณครับ